สวัสดีพ่ออาวแม่อาวพ่อตาแม่ยาย มื้อนี้บ่าวเปามีของมานำเสนอ เป็นได น่ารักบ่ บ่แม่นหนูตะเภา บ่แม่นหนูพุกเด้ อันนี้โกลเด้นนะครับผม หมาเชื่อง หมาสุนัขเชื่อง สุนัขสายพันธุ์ที่ฉลาดนะครับ เขาว่า ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย
น้องหยัง น้องหยัง บอก
อันนี้น้องเทา น้องนวลจันทร์ นวลจันทร์ อันนี้น้องสมปอย
โอเค เอาออกมาไปทางนอกนี่ล่ะ
เอาออกมาไปทางนอก เอาขนาด โอ้ย สิหลง เห็นบ่นี่ อันนี้น้องสมนะนี่ น้องสมจิต นี่น้องสมจิต
ตัวอะไร
ตัวเมีย ตัวเมีย น้องสมจิต ตัวเมีย น้องเทานะครับผม เป็นคนเทาๆ กับน้องตัวเมียเหมือนกัน เอาลูกหลาไป อันนี้สำหรับน้อง น้องนี่เป็นน้องตัวผู้ น้องน้ำตาล น้องน้ำตาล น้องตัวผู้ เฮาสิไปเร็วๆ นะครับผม เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา อันนี้น้องตัวเมีย อันนี้คือน้องอะไรนี่ อีแหล่โสตายนี่ อีแหล่โสตายนี่ ผู้ใดอยากได้นี่ อันนี้อีแหล่โสตาย อันนี้เพิ่นนี่อย่าเพิ่งนอนลูกหลาน อย่าเพิ่งนอน ตื่นซะก่อน โอ้ ตัวผู้นะครับผม
ตัวนี้แม่นหนา เป็นตาซังแท้
สีครามเขาเอิ้นอีหยัง คือมรกต
บ่
แก้วมรกตนี่เพิ่นนี่ แก้วมรกต สำหรับผู้ใดสนใจนะครับผม น้องตัวผู้ ค่าตัวสินสอดอยู่ที่ 35 ใบเทา สำหรับน้องตัวเมียอยู่ที่ 30 ใบเทา ผู้ใดสนอกสนใจอินบ็อกซ์ลงมาหาบ่าวเปาได้เลย มีระบบผ่อน สำหรับผู้ใดงบประมาณบ่หลาย ก็คือว่าง่ายๆ ว่าเฮาสิเปิดบิลจักบาทแล้วแต่ผู้สิสั่งจองนะครับผม เมื่อคุณจ่ายจบแล้วถึงจะได้น้องไปกอดนะ ไปกอดนะครับผม สำหรับผู้ใดอินบ็อกซ์ลงมาหาบ่าวเปาได้เลยครับผม ติดต่อได้เลย บ้านฟ้า บ้านดำ บ้านแดง ติดต่อมาครับผม บ้านเขียวก็ได้คือกันครับ สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ